เขาผ่านแล้วแทนที่เราจะเห็นโคเนาะ เขาผ่านแล้วแทนที่เราจะเห็นโคสัมปปิสวัสดีค่ะคุณสัมปปิสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สัมปปิยินดีต้อนรับนะคะ มาสองรอบแล้ววียังไปไม่ถึงเลย <laughs> สวัสดีครับเจ้าบ้านสวัสดีค่ะคุณสัมปปิสวัสดีค่ะ วียังไปไม่ถึงคุณสัมปปินะคะขอโทษขออภัยนะคะ เอฟ ซี สัมปปิก็ทำช่องเหมือนกันเนาะ เอฟ ซี ว่าทำช่องไว้ดัน <coughs> สัมปปิสวัสดีจ้าจากคุณยายน้องนะคะ โอ้ย หาอะไรนักหนา สัมปปิสวัสดีค่ะจากพี่สาธรนะคะ ขอบคุณนัชชาค่ะส่งปลามาให้นะคะ นัชชาก็ส่งปลามาให้ปิ้งพี่ภาคพี่ภาคพี่ภาคก็ทำตาละห้อยเลย ยายน้องสวัสดีครับจากสัมปปีนะคะ พี่ภาคทำไมพี่ภาคทำตาเศร้าทำไมพี่ภาค พี่ภาคทำตาเศร้าทำไมง่วงนอนบอก น้องภาคน้องภาค น้องภาคทำตาเหนื่อยนะทำตาเหนื่อยเหมือนคนง่วงนอนนะพี่สาธรสวัสดีค่ะจากสัมปปีนะคะ กำลังหาไว้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง สามหาวสี่หาว คุณรัชชาสวัสดีครับจากคุณสัมปปีนะคะ ไปก่อนเด้อน้องวีเดี๋ยวจะมามาหาใหม่ขอบคุณค่ะพี่สาธรขอบคุณค่ะ ขอบคุณพลังใจพลังบวกนะคะทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากมายนะคะ วีก็ไม่ค่อยมีอะไรจะคุยนะคะทุกคน ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะ เราจะคุย ทักทายกันไปประมาณนี้เนาะ <laughs> คนโสดสวัสดีค่ะแต่คุณสัมปปีนะคะ เดี๋ยวคนโสดไปหาคุณสัมปปีนะคะคนโสดนี้เป็นร่างของวีอีกร่างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทักทายนะคะ เอาไปทักทายไว้เนาะ บางทีหาไม่เจอก็จะมาดูช่องนี้นะคะ รอคิวยาว จังมาซื้อของที่ระยองอ๋อ ไปรอคิวรอคิวซื้อของไม่น่าละทำหน้าเหนื่อยเลย ทำหน้าเหนื่อยเลยน้องภาค สู้ๆจ้า สวัสดีคุณสัมปปีแต่ละชาค่ะ สวัสดีพี่ภาคครับ จากคุณสัมปปีนะคะ เอารอราดหน้า แสดงว่าเจ้าดังอะสิคิวยาว เจ้าดังเหรอรอคิวยาวเลย สวัสดีเก้าล้านดวงตานะคะ เจ้าดังก็จะรอคิวยาว อย่างว่าบางทีก็สงสาร สงสารที่เขาสั่ง สั่งในนั่นเนาะ คนที่เขาไปรับแทนเรานะเขารอคิวยาวๆนะ รอคิวยาวไปถึงไปถึงลูกค้าลูกค้าก็ ลูกค้าก็ไม่ลงมารับอีกนะทำให้โมโห <laughs> สำหรับพวกที่เขาขับขับรถเนาะขับรถมอเตอร์ไซค์ขับแก๊บขับอะไรพวกนี้เนาะ จะทันงานป่ะเนี่ยยกเลิกไปเลยถ้าไม่ทันงานเนี่ย ยกเลิกไปเลยไม่ต้องกินแล้ว ไม่ทันงานก็ บอกยกเลิกนะครับ คิวยาว ถ้าร้านไหนดังๆจะอย่างนั้นแหละต่อคิวยาว พี่พี่คนหนึ่งนะถ้าพี่เห็นคิวยาวพี่ไม่เอานะพี่ขี้เกียจรอ ขี้เกียจรอถ้าคิวยาวแต่เพื่อนแต่เพื่อนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าคิวยาวนี่ ถ้าคิวยาวนี่ไปรอนะคะก็จะไปรอกินว่ามันอร่อยแค่ไหนเนาะ ความคิดของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ สวัสดีนาวินสวัสดีครับ ความคิดคนเราไม่เหมือนกันนะคะเขาคิวยาวเขาไปรอเลยนะ อะไรก็ช่างถ้าคิวยาวนี่เขาจะไปรอเลยเขาจะไปรอกินว่า มันอร่อยแค่ไหนถึงได้คิวยาวเนาะอยากลองประมาณนั้นเนาะ เลิฟยี่หกขอบคุณครับเลิฟยี่หก เดี๋ยวสำหรับวีนะเจอคิวยาววีไม่เอาแล้วคิวยาวขี้เกียจรอไปหากินอย่างอื่นประมาณนั้นเนาะ นานาจิตตังต่างคนต่างคิดเนาะ สวัสดีเก้าล้านดวงตานะคะ